ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ เอ้า ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เคารพการตัดสินใจเนาะนะครับเนาะ <laughs> เคารพการตัดสินใจของเขานั่นแหละพี่น้อง FC นะ อยู่ห่างๆแบบห่วงๆนี่แหละนะครับ ดีแล้วนะครับ <laughs> FC นะ เขาคงจะโทรหาปรึกษาคนนั้นคนนี้แหละพี่น้อง FC นะ ปรึกษาทีมทนงทนายนั่นแหละนะครับ พี่น้อง FC เนาะ นะครับ เรื่องมันเป็นแบบนี้แบบนี้ต้องทำยังไงอย่างนั้นอย่างนี้นะ เขาปรึกษาเรียบร้อยเลยละนะ ไม่ต้องห่วงดอก ไม่ต้องกังวลนะครับ FC <laughs> นะ ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลนะครับ FC นะ <coughs> อ๋อ ครับผมนะ เอา แล้วก็ไปเรื่องใหม่นะครับ พี่น้อง FC นะ แล้วมีเรื่องอะไรอีกวันนี้ <laughs> อีหยวกก็มันไม่ถ่ายได้ อีหยวกไม่ถ่ายเด้อนะ อีหยวกไม่ถ่ายนะ อีหยวกไม่ถ่ายนะ มีแต่พระเอกคนใหม่นี่เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะ เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะ ก็โอ้ จบฉากแล้วนะครับ พี่น้อง FC จบเรียบร้อยแล้วนะครับนะ พระเอกคนใหม่นะครับนะ ก็ได้ออกมาเปิดใจแล้วนะครับ เซ็นสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พระเอกคนใหม่ก็โอ้ย ถามผู้ใด ปรึกษาแม่คนที่สอง บ่ได้อยู่ต่างประเทศนู่นนะ พี่น้อง FC นะ นี่นะ เขาให้ผมเซ็นสัญญานะ อย่างนั้นอย่างนี้นะ โทรหาแม่อยู่ต่างประเทศนู่นครับ พี่น้อง FC <laughs> นะครับนะ <coughs> โทรหาแม่ที่อยู่ต่างประเทศนะ ว่ามันก็พอพูดภาษาอังกฤษเนาะ พี่น้อง FC เนาะ คนแปลก็ไม่รู้ว่าเขาจะแปลให้เราว่านั่นไหม พี่น้อง <laughs> เซ็นไปแล้วช่วยหมาอีกเลยเนาะ <laughs> นะครับนะ <coughs> ของพระเอกคนใหม่เนี่ยนั่นนะ โอ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เขาไม่ได้มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ <laughs> นะครับ FC <coughs> เอาก็รอดู รอดูนะครับ พี่น้องรอดูนะ เขาบอกว่าปีหน้า ปีหน้านะ หนังจะออกนะ พี่น้อง FC นะ หนังจะฉายแล้วนะ เป็นกำลังใจให้ด้วย เขาว่า พี่น้อง FC <laughs> เราก็รอดู รอดูนะครับนะ รอดูนะครับนะ ว่ามันจะเป็นยังไง มันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ พระเอกล่าสุดสุดสด เออ นะ พี่เพียงฟ้า นะครับนะ แต่ว่าอีหยวกนี่ โอ้ย เศร้าแล้วครับ ตอนนี้เศร้า อีหยวกไม่สนแล้ว อีหยวกนะ จะเป็นยังไง <laughs> ไม่ได้สนนะ ไม่ออกเลยนะ ไม่พูดเลยนะ มันบอกว่ารำคาญ ไม่รู้จะมาตามอะไรกันนักกันหนา <laughs> มันบ่โอนเลย ไม่สนเลยนะครับ พี่น้อง FC นะ <coughs> คงจะคิดแล้วแหละนะ ว่า โอ้ มันไม่มีผลดีต่อมันนะ นะครับ ก็รอดูนะครับ FC เรื่องทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลนะครับเนาะ ไม่ต้องกังวลหรอกครับ FC ก็สบายใจได้เนาะ เขาอาจจะโทรปรึกษาเลยแหละเนาะ หลายๆ คนเลยแหละนะ หลายๆ คนเลยแหละเนาะ นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ต้องกังวลใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ FC <coughs> พระเอกสี่กอ แล้วจะมา โอ้ ครับผมนะ <laughs> สมัยนี้ไว้ใจคนยาก ใช่ ไม่รู้เขาจะมาแบบไหน มันไว้ใจใครไม่ได้หรอกครับนะ นี่ ไม่ว่าจะมาสมัยไหนแหละครับนะ <laughs> ไม่รู้เขาจะมายังไงนะครับนะ ฮะ ผึ้งน้อยกำลังอะไรนี่ นางเอกให้พระเอกอยู่นะ บ่ <laughs> มาสร้างว่าเดี๋ยวบัดนี้ นะ โอ้ พระเอกคนใหม่นี่ก็ โอ้ยครับ บ่เอาเด้อ ของแหล่ของดำ <laughs> บ่เอา บ่เอากะล่ำเด้อ ของดำ <laughs> เออ นะ บ่เอาของดำนะ เอาของขาวๆ นั่นนะ นางเอกนั่นนะ <laughs> โอ้ ยังงงอยู่นะพี่น้อง FC มันจะเอาเป็นยังไงเนาะ ผมยังไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยได้นี่นะ เขาจะไปทำอะไรนะ ไปทำหนังหรือไปทำอะไรไม่รู้เลยนะครับ ตอนนี้ ใครรู้บอกผมทีนะครับนะ ผมงงไปหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> คิดไม่ออกเลยนะ <coughs> นะครับ FC แต่อยู่บ้านนี้ก็ดูไว้ แต่มาสัมภาษณ์หลายคนอยู่ได้พี่น้อง FC นะ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะ <laughs> สัมภาษณ์เยอะอยู่นะ <coughs> นะครับนะ ตอนนี้ก็นี่แหละเนาะ ให้ลูกสาวโทรมาหาแล้ว พระเอกคนใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้นะ เปิดใจแล้วนะ เลิกบล็อกแล้วนะ เขาตั๋วไปขาย เฮ็ดจั่งใด <laughs> จักแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้แล้ว มันจักสิไปเซ็นสัญญาจั่งใดแล้วครับพี่น้อง FC จักเขาเว้าไปสังเนาะ ภาษาอังกฤษแหม <laughs> จักมันสิดีบ่ดีเนาะ จักมันสิเป็นแบบใดแม่นบ่ เออ นะ ไปเซ็นก็ซวยหมาอีกล่ะ <laughs> มันบ่ได้เป็นเรื่องดีเด้แม่นบ่พี่น้อง FC นะ งงเหมือนกัน เขาจะทำอะไรกันแน่ เออ งง ข้อยก็ยังงงอยู่เลยนี่ งงตึ๊บเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้ก็จะไปทำอะไรกันแน่นะครับนะ เออ นะครับ <coughs> บ่จักก็อยู่เฮ็ดหยัง ภาษาไทยยังตีความบ่แตก